เพื่อนเรามาเจอของดีขาวอวบเนื้อแน่น อยู่ในป่า เราไปดูกัน ไอ้ขาวอวบเนื้อแน่นที่ว่า มันคือมังคุดของดีเมืองพังงานะครับ นี่เนื้อแน่นจริงๆ กินให้ดู ขาวอวบเนื้อแน่น มังคุดพังงาสวัสดีครับพบกับช่องนายกุ้งพากินพาเที่ยวPhuket chanel นะครับ วันนี้ก็อยู่ที่สวนอำเภอกระปงนะครับ ก็เดี๋ยวจากนี้จะพามาดูการเก็บมังคุดในสวนนะครับ ของต้นมังคุดอายุประมาณ สามสิบ ปี ว่าต้องทำยังไงบ้างครับ เดี๋ยวไปชมกันนะครับ นี่คือต้นมังคุดอายุประมาณ สามสิบ ปีนะครับ นี่ นี่สูงลิบๆนะครับ สูงประมาณสิบ ประมาณแปดเมตรสิบเมตรได้นะครับ นี่นะครับ นี่คือลูกมังคุดนะครับ ภาพอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไรนี่คือลูกมังคุดนะครับ ขั้นแรกเราต้องเดินเวียนโคนก่อนนะครับ เวียนโคนไม่ใช่เวียนควน <laughs> เวียนโคนเพื่อห้าลูกมังคุดกิ่งต่ำๆนะครับ โดยใช้เนี่ยครับ ไม้ไผ่ยาวๆเนี่ย แล้วก็มีตะกร้อที่ปลายสร้อยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ นี่เจอแล้วนะครับนั่นลูกมังคุดสร้อยลงมาเลยครับสองหน่วยครับสองหน่วยคือสองลูกนะครับ ภาษาไทยคือสองหน่วยก็คือสองลูก ตอนนี้อยู่ที่จังหวัดพังงานะครับ ที่สวนผมนะครับ ตอนนี้ก็โควิดนะครับ ต้องมาทำสวนครับ เนี่ยลูกมะมะเดี๋ยวผมซอยลงมาให้ดูนะครับ ต้องเดินเวียนรอบๆโคนนะครับ พอมังคุดจะอยู่ด้านรอบเนาะ แล้วก็เดี๋ยวปากขึ้นบนปลาย ไปเก็บด้านบนด้วยนะครับ เพราะต้นมังคุดต้นใหญ่ ต้องขึ้นด้านบนด้วย โอเคครับ เดี๋ยวคล้อยมาให้ดูก่อน ไม่มีคนช่วยวันนี้ เอานะครับ นี่เดี๋ยวซอยให้ดูอ่าได้แล้วอันนี้จะเยอะหน่อยเพราะกำลังซุกอยู่นะครับ นี่คือมังคุดนะครับ ที่จ้อยมาแล้ว จะเป็นมังคุดซ่องซี่ซี่เกี้ยวกับซี่อ้อแดงๆน้อยๆลูกจะช่วยนะครับพี่จะช่วยลูกนี้ลูกนี้จะได้เบอร์หนึ่งนะครับ พอมังคุดกัดเป็นซ่องเบอร์ นี่จะเบอร์หนึ่งครับ พอเป็นมังคุดนี่จะเป็นมังคุดซ่องนอก ถ้าเป็นกัดเบอร์หนึ่งนี่จะซ่องนอกครับ ราคาจะสูงอ่าต้องเอาลูกผิวแบบนี้นะครับ ลูกผิวดำจะเอาไม่ได้ เนี่ยครับ เดี๋ยวเรามาชมกันต่อนะครับ มังคุดหนึ่งต้น เวียนโคนไล่รบนะครับกว่าที่ได้สักรู้ ไม่จะได้ง่ายๆ การต้องเงยต้องก้มต้องปีนต้องไปกว่าที่ได้สักลูกกว่าที่ได้สักโลนี่ ถ้าปีไหนราคาถูกก็ เส้นที่จะถูกครับ ลำบากครับแต่ปีนี้ราคาก็ดีน้อยครับ ก็ต้องดิ้นรนกันไปนะครับเพราะโควิดไม่รู้ที่ทำไรอยู่ในเมืองก็ไม่รู้ทำไรได้ ก็ต้องมาอยู่ในสวนนะครับ โอเคครับเดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูบนต้น เพราะเดี๋ยวต้องปีนต้น เดี๋ยวผมพาให้ไปดูนะครับมันปีนต้นยังไง นี่ครับปีนนู่นแหละครับนู่นบนยอดนู่นแหละ เดี๋ยวต้องปีนขึ้นไปนะครับ พอถ้าไม่ปีนเราก็เอาบนยอดไม่ได้เพราะต้นมันสูง โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันปีนต้นเดี๋ยวตอนนี้ข้อเวียนโคนก็เอ้ยเวียนโคนก่อนนะครับข้อเวียนโคนก่อน โอเคครับภาษาใต้นะครับวันนี้จะเนอคำว่า เวียนโคนไม่ถึงว่าเดินดูรอบๆโคนต้นนะครับ ครับ เอานะครับหลังจากเราเวียนโคนกันมาพักแล้วนี่ก็คือมังคุดนะครับ กิ่งตั้มนะครับ เดี๋ยวเด็ดไม้ดู นี่นะครับ มังคุดก็ต้องเก็บขึ้นซี่แบบนี้นะครับการดูมังคุดตอนลุนี่มีอยู่ห้า เนื้อห้ายุ่มนะครับ พอเราดูตรงนี้นี่เราดูตรงนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าห้ายุ่มเราสังเกตตรงนี้นะครับให้สังเกตตรงนี้ ผิวเกลียงนะครับ นี่ลูกนี้ขึ้นเบอร์นะครับ ก็ การเก็บมังคุดนี้มันไม่ง่ายนะครับต้องเก็บทีละลูก เนี่ยเดี๋ยวเรามาขึ้นต้นกันเก็บทีละลูกทีละลูกกว่าที่ได้แต่ทักโลนี้ไม่ใจน้อยๆนะครับลูกนี่ก็ประมาณ นี่ก็ประมาณ เก็บขีดครับประมาณสิบลูโลสิบเอ็ดลูโลครับ นี่ครับ อันนะครับตอนนี้ก็ขึ้นมาอยู่บนต้นมังคุดแล้วนะครับ อุปกรณ์การขึ้นต้นมังคุด ที่ต้องใช้คือหนึ่ง กระสอบกับ กระเป๋าปี้ แล้วก็ ไม้สร้อยอันสั้นนะครับไม่ใช่อันยาวเพราะมันเอายาก ก็เนี่ยครับ แล้วนะครับ อยู่บนต้นมังคุดไม่ใช่ง่ายนะครับ ก็ต้องใช้ความระมัดระวัง นี่แหละครับ อเมริกาอย่าเจ๊งจับนะครับอย่ายกเลิกการนำเข้ามังคุดจากไทยนะครับ ผมไม่ใช่ลิง ก็ เดี๋ยวห้าว่าใช้แรงงานสัตว์นะครับผมไม่ใช่สัตว์นะครับผมไม่ใช่ลิง อย่ายกเลิกการนำข้าวนะครับไอ้ค่ายเมืองนอกในราคาดีๆชาวสวนก็ได้สบายนะครับ เดี๋ยวเราไปดูลูกมังคุดกันเลย ก็ทำเหมือนกันนะครับก็เหมือนกับข้างหลัง อยู่ข้างบนก็คือนี่เห็นไหม นั่นเห็นไหมเห็นไหมสองสามลูกนั่นสุกแล้วนะ นั่นสุกมาแล้วไหมนั่น เดี๋ยวเราจะไปซอยลูกนั่นเนี่ยมา มังคุดมันไม่เหมือนผลไม้ชนิดอื่นนะครับ ที่ต้อง เก็บได้ทีละหลายลูกมังคุดต้องเก็บทีละลูกนะครับ ปีนี้เป็นน้อยด้วย ก็เลยต้องใช้เวลาการเก็บน้อยครับแต่ราคาดีก็โอเคอยู่ โอเคครับเดี๋ยวเราไปชมนั้นนะครับ ลำบากสักนิดนะครับ ใช้มือตื้อใต้ นี่ ก็ ทำงานครับ นี่ ชีวิตนี้อาจไม่แน่นอนนะครับแต่การทำสวนนี่มีอะไรที่แน่นอนนี่ครับมังคุด ใช้ตะกร้อปนี้นะครับมังคุดจะได้ไม่ช้ำเพราะว่าที่สวนมังคุดถ้าตกดินจะไม่เอาเลยนะครับ จะทิ้งเลยนะครับ รักษาคุณภาพครับพอตกดินมันจะแตก นี่ครับดูผิวครับ นี่ มังคุดลูกนี้มีห้ายุ่มนะครับ เหนือห้าเหนือนะครับ ลูกสู้เปรี้ยวเกียงนะครับ โอเคครับ ลูกนึงนะครับ นี่ครับ ลูกประมาณดูนะครับ ประมาณนี้นะครับประมาณช่องนิ้ว ก็ได้ไซส์นะครับเบอร์หนึ่งครับที่ช่วยด้วยครับที่พอดีไม่ดำเกินครับที่ออกแดง เนี่ยครับจะมาทำมา ถ่ายทำให้รู้ว่าบางคนอาจจะไม่รู้จักต้นมังคุดว่าต้นยังไงเก็บยังไงการเก็บเกี่ยวยังไงกว่าจะได้มาแต่ละลูกนี่มันไม่ง่ายนะครับ การเก็บเกี่ยวซึ่งบางคนก็บอกว่าโอ้ทำไมราคาแพงจังทำไมราคาพนุ มันไม่ง่ายนะครับกว่าจะได้มาแต่ละลูกต้องดูการกระทำด้วยนะครับเวียนคูณ เดินเวียนคูณ เคล็ดคอนะครับเคล็ดคอเคล็ดเอวหมดนะครับแล้วต้องปีนขึ้นมาเอาข้างบนด้วยนะครับถ้ามังคุดต้นใหญ่ๆนี่มังคุดนี่อายุเกินสามสิบปีแล้วนะครับ ก็เกือบสาวอายุผมอ่ะอายุผมก็ นะอย่าโบ๊ะเอ้ย เกือบทันละ เออตามพึ่งนะครับชาวควนนี่แหละคือชีวิตการทำงานทำสวนจริงๆ ต้องปีนต้องไปพะเนียนะครับ เนี่ยครับชีวิตชาวสวนลำบาก แต่ก็มีความสุขนะครับหลายคนที่ไฟฟันไฟควายอยากมีบางคนที่มีเรือก็ เบาเหนื่อยไม่อยากมีไปอยู่ในเมืองบางคนที่อยู่ในเมืองบ่อยากมีสวน ก็คิดกันเอาเองนะครับมีสวนมันก็ดีนะครับเป็นอาชีพที่ยั่งยืน เมื่อทุกโควิดก็ยังไม่กระทบอะไรมากนะครับชาวสวน แต่ถ้าคนอยู่ในเมืองนี่คนอยู่แหล่งท่องเที่ยวนี่เหมือนผมนี่ผมทำงานอยู่ในเมืองอยู่แหล่งท่องเที่ยว เต็มๆครับไม่มีงานมาสี่เดือนแล้วครับเนี่ยต้องเลยต้องกลับบ้านมาเบก มาอยู่กับพ่อกับแม่ครับมาทำสวน ต้องแต่ปีนไปอยู่วันนี้นะครับชีวิตคนเราต้องดิ้นต้องสู้นะครับเดี๋ยวเราไปดูใน ตอนเก็บเสร็จแล้วกันเนี่ย แล้วก็ไปใกล้ ว่าวันนี้จะได้ราคาเท่าไหร่ โอเคนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนเรามาเจอของดีขาวอวบเนื้อแน่น อยู่ในป่า เราไปดูกัน ไงขาวอวบเนื้อแน่นที่ว่า มันคือมังคุด ของดีเมืองพังงานะครับ นี่เนื้อแน่นจริงๆ กินให้ดู ขาวอวบเนื้อแน่น มังคุดพังงา นี่ครับ มังคุดจะส่วนสดๆข้าวๆนะครับ สุดยอดครับว่าน ก็จะส่วนครับ ใครจะชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่ง กดจ่วยๆให้หน่อยนะครับ ช่วงนี้ตกงานไม่มีเงินไม่มีงาน ต้องมาทำสวนช่วยหน่อยนะครับจะกดกันหน่อยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ